เจริญพรญาติโยม วันนี้อยากจะมาคุยเรื่องของธรรมะ เรื่องของ ความตายกับการปฏิบัติธรรม พูดถึงเรื่องบุญกุศล จากที่อาตมาบวชมาหลายปี ก็ เห็นว่าบางคน พอใกล้จะเสียชีวิตแล้ว ก็มี ความระลึกนึกถึง ความตาย พูดง่ายๆว่ากลัวตายนั่นเอง กลัวตายแล้วก็สำคัญกลัวไปเกิดในที่ไม่ดี แล้วก็มีความประสงค์ต้องการอยากได้บุญ เออ ก็เลยนิมนต์พระสงฆ์องค์เณรไปรับสังฆทานบ้าง แล้วก็หรือว่า รู้ตัวว่าใกล้จะตายแล้วก็มาทำบุญ อย่างนี้เป็นต้น สิ่งที่อาตมามองเห็นก็คือ ตรงนี้อาจจะไม่รู้ว่าจะช่วยทันหรือเปล่า บางคนอย่างกาที่ เมื่อเร็วๆนี้ มานิมนต์อาตมาไปรับสังฆทานบอกว่าญาติใกล้ จะ สิ้นลมแล้วเออเรียกว่าป่วยใกล้จะ เสียชีวิตแล้วนั่นเอง อาตมาก็พอดีไม่สะดวกแล้วก็ไม่ว่างก็เลยไม่ได้ไป แต่สิ่งที่ อาตมาเข้าใจแล้วก็มองเห็นก็คือว่า ถ้าเราไปรับสังฆทานก่อนตายเนี่ย มันอาจจะไม่มีประโยชน์เลยก็ได้ หรือว่า อาจจะมีประโยชน์ก็น้อยเรียกว่าน้อยมาก บางทีคนใกล้จะตายแล้วอย่างนี้ เขาไม่มี จิตใจที่จะรับหรือว่าไม่มีสติ ไม่มีความรับรู้ในอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบางทีเขาอาจจะ เกิดความรำคาญก็ได้ ตรงนี้มันเป็นเรื่องของจิตใจ ถ้าเราไม่ได้ผ่านการฝึกมาหรือว่าไม่ได้คุ้นคุ้นชินกับ พระสงฆ์ องค์องค์เจ้าองค์นั้นบางทีเราไปรับเนี่ยโยมอาจจะเกิดความรำคาญแล้วก็ไม่สบายใจก็ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นบุญที่จะหนุนนำส่งให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ได้หรือเปล่า แต่สิ่งที่อาตมามองเห็นแล้วก็บอกว่ามันมีความจำเป็น ก็คือ บุญที่เราได้ทำได้สะสมไว้นี่แหละครับ ทำบ่อยๆ ทำคุณงามความดีบ่อยๆ ที่เรียกว่า เป็นบุญนี่แหละครับ จะสามารถติดตัวเราไปได้ เราจะตายตอนไหนหรือว่าเจ็บปวด เจ็บป่วยตอนไหนเราไม่จำเป็นว่าต้องให้ พระมารับสังฆทานก็ได้ ให้เราระลึกนึกถึง บุญกุศลคุณงามความดีที่เราได้สร้างมา ที่เราได้เคยทำมา แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็ต้อง ผ่านการ ฝึก ฉะนั้นตอนที่เรายังดีๆอยู่นี่แหละครับ เรา ก็ควรที่จะฝึกปฏิบัติธรรม หรือว่าการเจริญสติ หรือว่าความรู้สึกตัวก็ได้ ให้เรามีสติระลึกรู้นึกถึงคุณงามความดีแล้วก็นึกถึงบุญกุศล ที่เราได้เคยได้สร้างมา ถ้าเราฝึกดีเราสามารถเลือกที่จะไปเกิดได้ หรือว่าเลือกที่จะไม่เกิดได้เลยทีเดียว นั่นก็ด้วยการฝึกตนนั่นเอง ถ้าเราไม่เคยฝึกตนจะไปให้พระ บอกทางมรรคผลนิพพานหรือว่าไป ไป ทำให้โยมได้บุญโดยการ นิมนต์พระไปรับสังฆทาน มันอาจจะไม่เพียงพอเพราะเราไม่ได้ฝึก สติไว้บ้างเลย ไม่เคยรับรู้ ไม่เคยเข้าใจถึงเรื่องบุญกุศล เราก็อาจจะไปฟุ้งซ่านคิดถึงเรื่องอื่นนั่นเอง แต่ว่าถ้าคนที่ ฝึกเจริญสติ มาบ้าง แล้วก็มี ความเรียกว่ามีปัญญาในเรื่องของธรรมะ เราจะเข้าใจ ว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นกุศล เมื่อถึงตอนนั้นอาจจะได้รับผล ดีเพราะว่าพระอาจจะมาเตือนเตือนสติให้เรา ได้รับรู้ว่า ทางไหนเป็นทางแห่ง สุคติทางไหนเป็นทางทุคติ ถ้าเราไม่เคยฟังธรรมะเลย อย่างกับญาติโยมบางคนเนี่ย พระเทศไม่เคยฟังเลย แล้วเวลาใกล้จะเสียชีวิตแล้วจะนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าไป พูดถึงเรื่องธรรมะหรือว่าไปชี้ทางออกบอกทางบุญ ชี้ทางไปสุคติ ให้นั้น ก็อาจจะไม่ทันหรือว่าเป็นเรื่องที่ ยากถึงยากมากๆฉะนั้นตอนที่เรายังแข็งแรง ตอนที่เรายังสุขภาพดี เรา มาฝึก ฝึกปฏิบัติธรรม ไม่จำเป็นว่าต้องมาวัดก็ได้ครับ อย่างกับเช่นฟังคลิปของอาตมาหลายๆคลิปที่ ได้บันทึกไว้นี่แหละครับเป็นการชี้ทางออกบอกทางถูกว่าสิ่งไหนปฏิบัติไป สู่มรรคผลนิพพาน สิ่งไหนที่จะปฏิบัติเพื่อเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิที่ดี เราสามารถเลือกเอาได้ถ้าเราต้องการไม่อยากเกิดไม่อยากตายแล้วอยากไปสู่ทางแห่งพระนิพพาน อ่าเราก็ปฏิบัติอย่างที่อาตมาแนะนำ หรือว่าเราบอกว่าอยากจะวนเวียนอยากจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ยังไม่อยาก อ่ายังไม่อยากเข้าสู่พระนิพพาน เราก็สร้างคุณงามความดีทำบุญทำกุศล ให้ไปเกิดในที่ดี เรียกว่าเราก็ยังวนเวียน วน เวียนเวียนว่ายตายเกิดอยู่แต่ว่าขอให้เกิดในภพภูมิที่ดีถ้าเราฝึกนะครับ ถ้าเราต้องการอะไรเราก็ต้องฝึกเอาต้องการมรรคผลนิพพานเราก็ต้องฝึกเพื่อไปสู่มรรคผลพระนิพพาน ถ้าเราต้องการเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิที่ดีเราก็ฝึกอีกชั้นหนึ่งเรียกว่ามัน มันสามารถ เลือกได้นั่นเอง บางคนบอกว่าถ้าไม่ฝึกมาเนี่ย จะมัวแต่ เอาเงินถวายพระเอ่อทำหรือว่าทำบุญทำบุญไปบางทีมันกลายเป็นบุญที่เหมือนเราเอาเงินไป ฝากธนาคารไว้ เออการที่เอาเงินไปฝากธนาคารนั่นแหละครับก็คือเรายังไม่ได้ใช้ ก็เก็บสะสมไว้ก่อนถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้ บุญนี้ก็คือไว้สำหรับเรา เวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง ถ้าเราต้องการสู่พระนิพพาน เรา ต้องอาศัยกุศล หรือว่าสิ่งที่เรียกว่าปัญญา เราไม่จำเป็นต้องมีบุญที่เป็นบุญที่ จะใช้เวียนว่ายตายเกิดก็ได้เราใช้กุศลคือใช้ปัญญา ให้เรามีสติปัญญาดีเราก็ จะเข้าสู่มรรคผลพระนิพพานได้ง่ายคือ ปฏิบัติในการเข้าสู่มรรคผลพระนิพพานเพราะว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้นก็ต้องใช้ ในส่วนของบุญกุศล บุญที่เรียกว่าจากการให้ทานอย่างนี้ จากยกตัวอย่างที่มองเห็นชัดไม่ว่าเราจะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเคยให้ทานหรือว่าทำบุญในส่วนต่างๆคือสร้างคุณงามความดีไว้เยอะๆเนี่ยไม่ว่าเราจะไปเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่เราก็จะได้รับ ความสุขความสบายเช่นตัวอย่างอย่างการขอโทษนะครับหมาแมวบางตัวเนี่ยได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเลย หรือว่าลูก ลูกของคนบางคน ก็ได้รับการดูแล ที่ดีเลยตั้งแต่เกิด จนดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเอง เรียกว่าก็มีความสุขมากกว่าความทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นถ้าเราอยากเลือกได้สิ่งหนึ่งก็คืออยากจะให้มีปัญญา ไม่ว่าใครล่ะครับถ้ามีปัญญาแล้วจะอยู่จะบุญมากบุญน้อยก็สามารถเอาตัวรอดได้ ถ้าเราอยากมีปัญญาเราก็ต้องเจริญภาวนา ก็ถ้าเรายังวน เวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็ขอให้เวียนว่ายตายเกิดใน ดวงจิตที่มีสติและปัญญา มีความสามารถเหนือกว่า สิ่งที่เกิด ร่วมภพภูมิเดียวกันแล้วกันเช่นเกิดเป็นมนุษย์ก็ขอให้เป็นมนุษย์ที่มีปัญญามากกว่าคนอื่นก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขถ้าเกิดเป็น สิ่งมีชีวิต อย่างอื่นเช่นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยก็เป็นสัตว์เดรัจฉานแบบที่มีปัญญาเราจะเห็นว่าสัตว์บางตัวเนี่ยฉลาด ก็สามารถเป็นที่รักของมนุษย์หรือว่าสามารถเอาตัวรอดได้นั่นเอง สิ่งที่ <laughs> อาตมาพูดพูดไปแล้วก็นึกถึงว่า เออสิ่งที่จำเป็นที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของปัญญาไม่ว่าจะเกิดไปอยู่ในภพภูมิใดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ นะก็ต้องมีปัญญาถ้ามีปัญญาแล้วโอ้ไปอยู่ภพภูมิไหนก็สบายครับไม่ว่าจะไปเกิดแม้แต่เกิดเป็น อินพรหมยมยักษ์อะไรถ้ามีปัญญาเนี่ยดีหมดแล้วครับอย่าว่าแต่เกิดเป็นมนุษย์เลย เกิดเป็นสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีปัญญามีสติปัญญาเนี่ยถือว่าโชคดีที่สุดเลย เรียกว่าสิ่งต่างๆอุปกรณ์ต่างๆนะอาจจะไม่ดีเท่าปัญญาปัญญาเนี่ยเปรียบเหมือนแสงสว่างเลย บอกว่าเป็นปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ไม่มีแสงอื่น เสมอเหมือนซึ่งปัญญาแสดงว่าปัญญาเนี่ยดีที่สุด มีประโยชน์ที่สุดแต่ว่าการที่เราทำบุญสุนทานเนี่ย ก็ จะนำให้เราไปเกิดนั่นเองไปเกิด ในครอบครัวไหนฐานะอย่างไรรูปร่างหน้าตาอย่างไรสูงต่ำดำขาวสวยหล่อหรือว่าขี้เหร่ นั่นก็อยู่ที่กรรมเก่าเราแต่ว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือ กรรมใหม่ กรรมเก่านั้นเป็นตัวสนับสนุนเป็นกรรมที่สนับสนุนให้เราเกิดแต่ว่าสิ่งที่จะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ กรรมใหม่นั่นเอง กรรมใหม่ที่เราทำใน ชีวิตปัจจุบันนี้แหละครับ ในช่วงที่เราเกิดมานี่แหละครับเราต้องสร้างกรรมใหม่ที่ดีเพื่อไปสู่ ผลลัพธ์ที่ดี ถ้าเราสร้างกรรมใหม่วันนี้ที่ดีผลก็คือพรุ่งนี้แล้วก็ ต่อต่อไปวันต่อต่อไปนั่นเองฉะนั้นบางคนก็คิดว่าโอ้ยแล้วแต่กรรมเก่าแล้วแต่กรรมเก่าปล่อยไปตามยถากรรม อย่างนั้นถ้าเราปล่อยไปตามยถากรรมเราก็ไปเสพไปกินแต่ของเก่าไป รับแต่กรรมเก่า แต่ว่า ตามหลักพระพุทธศาสนาแล้ว เห็นว่ากรรมเก่านั้นทำให้เราเกิดมาแล้วก็ชีวิต มาไปเรื่อยๆเอ่อ เรื่องของกรรมเก่าแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่พระพุทธองค์หรือว่าพุทธศาสนาแนะนำก็คือการ ทำกรรมใหม่ สร้างกรรมใหม่สร้างกรรมใหม่ให้ดีๆนี่แหละครับเป็นสามารถยกระดับชีวิต เปลี่ยนจาก ผิดเป็นถูกเปลี่ยนจากลำบากเป็นสบายเปลี่ยนจากชีวิตที่ ไม่ดีให้ดีขึ้นส่วนชีวิตที่ดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งขึ้นถ้าเราสร้างกรรมใหม่ในส่วนที่ดี ฉะนั้น ใครเกิดมา อย่างไรก็แล้วแต่ นั้นไม่สำคัญ มันเป็นเรื่องของกรรมเก่าแต่การที่เราจะไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นั้นก็ด้วยกรรมใหม่ที่เราสร้างคุณงามความดีนั่นเองครับวันนี้ก็เรียกว่าพูดมาก็พูดถึงเรื่องของความตายบ้างพูดถึงเรื่อง ทำไมเราต้องปฏิบัติธรรม บ้างก็เลยพูดมาถึงเรื่องของกรรมเก่ากรรมใหม่การสร้างกรรมเก่าเนี่ยก็เหมือน ต้นทุน การที่เราสร้างกรรมใหม่เนี่ยก็เหมือนเราจะสร้างสิ่งที่ ดีต่อไปในวันข้างหน้าคือเป็นตัวลิขิตการสร้างกรรมใหม่ปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวลิขิตชีวิตในอนาคตของเรานั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเน้นบอก ก่อนที่จะจบก็คือเรื่องของปัญญาเราควรจะมาเจริญภาวนากัน มาหัดนั่งสมาธิบ้าง หัดเดินจงกรมบ้าง หัดมีสติรู้สึกตัวอยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดหรอกครับ ทำอยู่บ้านก็ได้ นั่นเราจะได้มีสติ สัมปชัญญะ เราจะได้ เลือกได้ว่าเราจะไปสู่สุคติหรือทุคติ ถ้าเราไม่ได้ฝึก ไปรอรับให้พระมารับสังฆทานมาทำบุญก่อนตายอย่างนี้ อาจจะไม่ทันนะครับ ฉะนั้นญาติโยมโชคดีแล้วครับ ที่ได้ฟังคลิปนี้ รีบปฏิบัติด้วยตัวเอง เริ่มฝึกด้วยตัวเอง ถ้าบอกว่าไม่รู้จะฝึกอย่างไรก็ไปดูคลิปต่างๆที่อาตมาได้อัดไว้อาจจะเจอช่องทาง เผลอๆไม่แน่ใครฝึกได้ถึงขั้นมรรคผลนิพพานก็ขออนุโมทนาด้วย หรือว่าอย่างน้อยๆก็ไปสู่สุคติภูมิก็ขออนุโมทนา อืมเจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นำไปพิจารณาก่อนที่จะเชื่อเจริญพร